สวัสดีค่ะกุฏิสาวบ้านนาค่ะ วายวันนี้คุณพ่อเล่นกับลูก
อ่าอ่าอ่า
วาย
อืม
วันนี้น้องกัด ไข้ขึ้นสูง
ดูอะไรลูกเนี่ย
นะคะ
จับดูแล้ว
ก็เลยต้องติดโคฟีเวอร์ วัคซีน วัคซีนตัว ตัวที่สองออกฤทธิ์ วัคซีนกินเลยพี่น้อง มันแม่นตัวสีตัวสีออกฤทธิ์ไปแล้ว
เอาพ่อก่อนนะพ่อก่อนนะ
กำลังจะดีขึ้น เจอตัวที่สอง
พ่อคิดถึงหนูเลย
อื
หนูอยู่บ้านหลายวัน
ม พ่อแอบไปเที่ยวหรือเปล่า ถามพ่อสิ พ่อแอบจัดปาร์ตี้หรือเปล่า
พ่อก็อยู่บ้านนี่แหละ พ่อก็อยู่บ้านนี่แหละลูก
เออยิ้มไปใช่ไหม เออ หนูก็เล่นกับพ่อไงลูก ให้พ่อ ให้พ่อร้องเพลงให้ฟังก็ได้ พ่อเล่านิทานให้ฟังก็ได้ พ่อเล่านิทานเป็นไหม
ทานอะไรดีลูก กระต่ายกับไก่ไหม
ไม่ใช่กระต่ายกับเต่า น่า
ไหนพ่อจับหน่อย
ให้พ่อพิสูจน์ดูซิว่าหนูไข้ขึ้นหรือเปล่าลูก จับหลังดูสิ ให้พ่อจับหลังหนูดูสิ
ดีหน่อยลูกนะ
แตะพุงดูสิ จับขาดูสิ วัดอุณหภูมิดูส
เย็นแน่นะ
ิ ต้องเบิ่งหลังมัน เพิ่นนี้บ่ได้ไข้ขึ้นบ่เดินไข้ขึ้นหลัง
อืมแล้วก็หายลูกเนาะพรุ่งนี้หนูก็ดีขึ้นแหละ วันนี้ออกไปนอกบ้านนะลูกวันนี้นะ
หนูไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ หนูก็ร้องไห้แล้วก็เดินไปเดินมา
เราพาไงเนี่ยข้างบ้านเลย ได้ซื้อตอนนี้มาให้เพื่อไป
อืม มันเล่นนะหรือเนาะลมกับประเด็นแม่นขี้ขี้
นอน ลมแรงบ่ลูก ลมแรงเลยอยู่แต่ในบ้านมา
แต่อยู่แต่ในเฮือนก็ยังพอแห้ง ไอคัดเอาไง
ให้หนูโตขึ้นแล้วก็ หายก่อนนะลูกเนาะ
ให้หนูหายหวัดก่อนพ่อถึงจะออกบ้านได้
ค่อยไปเดินหน้าบ้านเนาะ
หนูยังเดินไม่ไหว
หนูหายก่อน อากาศมันเย็นมันหนาวนะลูกเนาะ
สิตื่นมันคือ คือเฮานี่แหละเนาะ เป็นหวัดแล้วไปตากลมเนาะ มันบ่คือ
อืม
มันบ่คืออากาศสงบนิ่งเด้ ลมแรงในบ้านเรา
อืมนี่ ฮะ นี่คืออะไรนะ
มือเย็นนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องใส่ถุงมือให้
คืออะไรนะ
ถ้าร้อนก็ถอดนะคะ
คืออะไรนะลูกจับแล้ว จับเป็นไหมลองจับดูสิ
แม่ไม่ได้นอนหลายคืนแล้วนั่นลูกเนี่ย
หนูก็อยากกินนมนะคะหนูเริ่มง่วงแล้วค่ะลูก ใช่ไหม
หนูเล่นนานแล้วไงลูก เล่นกับพ่อนั่นแหละ
หนูเริ่มง่วงแล้วใช่ไหมลูก หนูก็หิวแล้วลูกหนูก็หิวแล้วหนูยังลูกอืม หนูไม่สบายหนูป่วย
หนูกำลังเรียนรู้
หนูปวดตัวลูกปวดตัวไหมตอนพ่อป่วยพ่อก็ปวดตัวเหมือนกันลูก
หนูปวดขาสิพ่อหนูโดนวัคซีนมา
ปวดตัว แล้วพ่อกินยาแล้วก็หายแล้วเอ้าเอ้า
เออ
มีโควิดหรือเปล่าเนี่ย ไอใส่พ่อด้วยเนี่ย เป็นโควิดหรือเปล่าลูก
หนูยังไม่ได้ใส่แมสนะพ่อหนูยังเป็นเด็กอยู่ใส่แมสไม่ได้
ใส่แมสไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่เลย
นี่นะ มองหาแม่แล้ว
หนูไม่ได้ใส่แมสเลย
มองหาแม่แล้วหนูเริ่มง่วงแล้วแม่ หนูอยากกินนม ลูก หนูเอา
ตามหาแม่ หนูชอบหนูไม่เอาใครเลยใช่ไหมตั้งแต่หนูป่วยมาเนี่ย อืม หนูคุยกับพ่อไง พ่อคิดถึงหนูอ่ะลูก เมื่อวานก็ยังไม่ค่อยได้คุยกับหนูหนูไม่ไหวเมื่อวาน
อืม
เออตอนนี้นะเริ่มดีแล้ว หนูกัดอารมณ์ดีแล้ว ที่ไหนก็นอนถ้าไข้ขึ้นก็งอแง ใช่ไหมลูกเป็นปกติเนาะ
พ่อก็ง่วงนะพ่อง่วงได้เร็วช่วงนี้นะลูก
อืมเพราะว่าพ่อพ่อนอนดึกหลายวันแล้วใช่ไหม
อืม
<laughs> อันนี้พ่อก็ง่วง หนูก็ต้องนอนเหมือนกันนะลูก
อืม อืมอืม
อย่ามันเขิน
อืม
เฮ้ย หนูกัดอยู่กับใครอะ อยู่กับพ่อเหรอ
อืม
เออ หนูอยู่กับพ่อหนูก็คุยกับพ่อสิลูก
อืม
หนูไม่ใช่หนูลืมพ่อเหรอหนูไม่อยู่กับพ่อหลายวันนะ
อืม
หนูอาจจะลืมหนูก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับพ่อเลยใช่ไหม เออหนูก็คุยไปลูกคุยไป
อืม
ต่อไปหนูยิ่งจะมาหาพ่อแค่วันเสาร์อาทิตย์นะ เออ
อืม
จะไม่ลืมพ่อเลยเหรอลูกเนี่ย เออไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
โอ้ ไม่ลืมแล้วลูก
โอเคเดี๋ยวเราแม่กัตติงกินกันนะคะ
กินนมกินนม